แต่ในเดือนที่8นับจากที่ข้าพเจ้าอุปสมบทนั้นเองเหตุร้ายก็เกิดขึ้นเหตุการณ์ครั้งนั้นข้าพเจ้าทราบด้วยหัวใจที่เต้นระทึกข้าพเจ้าไม่แน่ใจว่ามันเป็นโชคดีหรือโชคร้ายสําหรับข้าพเจ้าแต่ในฐานะที่ข้าพเจ้าเป็นสมณะข้าพเจ้าไม่กล้าคิดว่าข้าพเจ้าโชคดีข้าพเจ้าไม่ควรยินดีในความเสียหายของเพื่อนมนุษย์แม้ผู้นั้นจะเป็นผู้ทําให้ข้าพเจ้าต้องระทมขมขื่น เปมันคู่มั่นของอารยาถูกฆ่าตายเสียงโจดจันกันแทบทุกหนทุกแห่งในย่านที่ไม่ไกลนักท่านผู้เจริญภิกษุทั้งหลายผู้ออกบินทบาทราบข่าวนี้แต่เช้าเพราะชาวตลาดพูดกันเสงแซ่แต่วิพากวิจาร์ไปต่างๆนานา,นาแต่ข่าวที่แน่นอนก็คือบ้านของเปมันถูกปล้นในราตรีหนึ่งเปมันออกต่อสู้ป้องกัน และถูกฆ่าตายดังกล่าวแล้วท่านพูดเจริญเปมันเป็นพ่อค้าใหญ่มีทรัพย์สมบัติมากแต่อันหนึ่งที่ทำให้เปมันเป็นที่ยเอื้อมระอาของเพื่อนพ่อค้าด้วยกันก็คือความเห็นแก่ตัวไม่ยอมเสียเปรียบใครแม้แต่น้อยแต่การเอาเปรียบผู้อื่นเป็นเรื่องที่เปรมันทำเสมอจนเป็นที่รู้กันทั่วไปและพูดกันติดปากเมื่อเห็นใครเอารัดเอาเปรียบผู้อื่นว่า ทำตามแบบของเปรมันมีพ่อค้าผู้หนึ่งซึ่งเป็นคู่แข่งคนสำคัญของเปรมันเขาชื่อเปารยันทั้งสองคนนี้ชิงดีชิงเด่นกันอย่างมากไม่มีใครยอมเสียเปรียบใครเลยแม้แต่น้อยและพยายามหักล้างกันอยู่เสมอในครั้งสุดท้ายเปารยันถูกคดโกงโดยเล่หเหลี่ยมทางการค้าขายอย่างจังและขาดทุนเกือบจะย่อยยับแต่ทั้งฝ่ายเปมัน ยิ่งร่ำรวยมากขึ้นและฮึกเหิมมากขึ้นเปาริยันจึงว่าจ้างคนร้ายให้เข้าปล้นบ้านของเปมันและฆ่าเปมันตายแต่ทั้งคนร้ายและเปารยันเองก็หาได้ผลจากการลงโทษของกฎหมายไม่คนร้ายทั้งหมดถูกจับและถูกจองจำทำโทษตามโทสารโทษรวมความว่าทั้งสองฝ่ายต่างก็ย่อยยับไปด้วยกันไม่มีใครได้ดีเลย ทรัพส,สมบัติก็หมดตัวก็ตายชื่อเสียงทางร้ายทางเสียก็เป็นที่รู้กันทั่วไปท่านผู้เจริญการประพฤติทุจริคตคดโกงให้ผลอย่างนี้เองพระธรรมชาติถูกแล้วท่านผู้เจริญการครองชีวิตโดยการทุจริคตคดโกงไม่เคยทำให้ใครเจริญรุ่งเรืองตลอดไปได้พระศาสดาตรัสไว้ว่าคนผ่านย่อมมองเห็นการกระทำชั่ว มีรสหวานปานน้ำพึ่งเมื่อความชั่วนั้นยังไม่ให้ผลเมื่อใดความชั่วนั้นให้ผลเขาย่อมเดือดร้อนถึงความทุกข์ทรมานปานไฟลนฝ่ายคนดีมองเห็นการกระทำดีเป็นเรื่องต้องทนทรมานยุ่งยากและหนิดเหนื่อยในเมื่อกรรมดีนั้นยังไม่ผลิตผลเมื่อใดกรรมดีให้ผลเขาย่อมได้รับความสุขความเจริญประสบรสหวานแห่งชีวิต ท่านผูดเจริญพระบรมศาสดาตรัสไว้ดังนี้เป็นเครื่องเตือนใจให้พุทธสาวกรู้จักคำว่ารอคอยเพราะธรรมชาติของกรรมจะให้ผลก็ต่อเมื่อสุกเต็มที่เท่านั้นและกรรมต่างๆก็สลับซับซ้อนมากคนทุกคนจะต้องเคยทำทั้งกรรมดีและกรรมชั่วมาแล้วกรรมดีกรรมชั่วเหล่านั้นย่อมให้ผลตามโอกาสของตนของตน กรรมที่บุคคลทำไปแล้วย่อมไม่สูญหายไปได้เลยแต่เพราะความใจร้อนอย่างเด็กและเพราะการทำความดีด้วยความเห็นแก่ตัวของผู้ทำนั่นเองจึงทำให้มองอะไรอะไรสับสนกันไปหมดเพราะฉะนี้ผู้มีปัญญาจึงควรงดเว้นบาปบำเพ็ญบุญทีละเล็กทีละน้อยพระบรมศาสดาเคยตรัสเตือนไว้ว่าอย่าดูหมิ่นว่าบาปเล็กน้อยจะไม่ผลิตผลมาถึง บุญก็เช่นเดียวกันดูแต่น้ำที่ตกลงมาทีละหยดก็ยังทำให้หม้อน้ำให้เต็มได้ถ้าเธอทั้งหลายกลัวต่อทุกข์ก็อย่าทำบาปทั้งในที่ลับและที่แจ้งคนบางคนเข้าใจว่าการคดโกงคนอื่นได้ เป็นความฉลาดและมองเห็นคนซื่อสัตว์เป็นคนโง่แต่ความจริงได้พิสูจน์ตลอดมาว่าคนซื่อสัตว์เป็นคนฉลาดตลอดชีวิตแต่คนคดโกงจะลงท้ายด้วยความโง่อย่างน่าละอายเมื่อเปมันตายแล้วอรยาก็เป็นอิสระหมดพันธะผูกพันเรื่องเป็นคู่มั่นทุกคนที่รู้จักขพเจ้าดีลงความเห็นว่าขาพเจ้าจะต้องศึกแน่ แต่หกเดือนผ่านไปโดยที่ขพเจ้ายังมิได้ศึกความคิดและเข้าใจของคนทั้งหลายก็ดูเงียบเงียบไปส่วนอาริยาเองขพเจ้าไม่ทราบว่าหลอนเป็นอย่างไรเพราะเป็นเวลานหนึ่งปีเศษตั้งแต่ขพเจ้าอุปสมบทแล้วขพเจ้าไม่เคยพบเธออีกเลยมาริสาถ้าเรื่องทั้งหลายจบลงเพียงเท่านี้ก็เป็นอันจบลงด้วยดีแต่เรื่องของขพเจ้ายังไม่จบ เก้าเดือนต่อมาอราริยาได้มาหาขพเจ้าถึงอารามท่านอาจจะตั้งปัญหาว่าทําไมอราริยาจึงไม่มาหาขพเจ้าเสียตั้งแต่แรกที่เธอเป็นอิสระปัญหาข้อนี้ตอบง่ายอราริยาคงคิดว่าถึงอย่างไรขพเจ้าจะต้องศึกออกไปภายในเดือนสองเดือนนั่นเองจึงไม่จําเป็นที่เธอจะมาหาขพเจ้าแต่เธอคิดผิดเมื่อการเวลาล่วงเลยพอสมควรแล้ว ข้าพเจ้ายังมิได้สึกออกไปเธอจึงตัดสินใจมาเยี่ยมเยียนดูท่านพูดเจริญท่านโปรดอย่าเพิ่งเข้าใจผิดในตัวอารียาเธอมิได้มารบกวนหรือพูดอะไรให้ข้าพเจ้าต้องคิดเลยเธอเป็นแต่เพียงมาเยี่ยมเยียนเท่านั้นส่วนความรู้สึกภายในของเธอข้าพเจ้าเหลือที่จะทราบได้อีกประการหนึ่งท่านก็ทราบดีว่าเราสมณะทั้งหลายไม่อาจพูดอะไรกับสตรี มากไปกว่าคำพูดธรรมดาได้ท่านผู้เจริญระยะเวลาหนึ่งปีเศษที่ไม่ได้พบกันเมื่อข้าพเจ้าจากมาอุปสมบทนั้นอารยาผอมสูบซีดมากตามที่ข้าพเจ้าได้เรียนให้ท่านทั้งสองทราบแล้วแต่คราวนี้เธอเปล่งปลั่งสดใสและมีแววแห่งความร่าเริงแฝงอยู่ทั้งบนใบหน้าและแววตาเมื่อได้มาครั้งหนึ่งแล้ว การมาครั้งที่สองที่สามก็ติดตามมาด้วยพร้อมด้วยปัจจัยเครื่องอาศัยมีอาหารและของใช้เป็นต้นเสมอเสมอแต่ไม่ใช่บ่อยนักข้าแต่ท่านผู้เป็นวงแห่งพระอาทิตย์โปรดยาหาว่าข้าพเจ้านำเรื่องเลวไหลไรสาระมาเล่าสู่ท่านทั้งหลายเลยข้าพเจ้าขอบอกท่านตรงๆว่าใจของข้าพเจ้ายังกรับกรอกไม่แน่นอนจนบัดนี้ เป็นเวลาสามปีแล้วที่ข้าพเจ้าอุปสมบทมาข้าพเจ้ายังมิได้โปรงใจแน่ว่าข้าพเจ้าจะอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ตลอดชีวิตหรือข้าพเจ้าจะออกไปวิ่งเต้นอย่างชาวโลกเหมือนครั้งก่อนอีกแม้ข้าพเจ้าจะตั้งใจศึกษาปฏิบัติธรรมแต่มุมหนึ่งแห่งดวงใจของข้าพเจ้าก็ยังมีอริยาแอบอยู่เสมอจะอย่างไรก็ตามระยะเวลาสามปีของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้ใช้ให้เป็นประโยชน์อย่างเต็มที่ด้วยการศึกษาค้นคว้าพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าข้าพเจ้าคิดว่าหากข้าพเจ้ามีความจำเป็นต้องศึกออกไปก็จะพยายามศึกษาให้รู้ให้เข้าใจในคำสอนของพระพุทธเจ้าพอสมควรเสียก่อนเพื่อจะได้ประพฤติปฏิบัติตามเยี่ยงคฤหัสถ์ที่ดีทั้งหลาย สามารถนำเอาธรรมะไปแก้ไขปัญหาชีวิตได้ข้าพเจ้าอยู่มาได้ขนาดนี้ก็เป็นที่พอใจของบิดามารดาและตัวข้าพเจ้าเองแล้วพูดถึงอารยาเธอเป็นคนที่เสียสละมิใช่คนที่เห็นแก่ตัวเมื่อเห็นข้าพเจ้ายังมีความพอใจอยู่ด้วยภิกษุภาวะเธอก็อนุโมทนาและข้าพเจ้าก็ตั้งใจศึกษาปฏิบัติธรรมด้วยดี ไม่ได้มีอะไรเสียหายให้เป็นที่คารหาเลยข้าแต่ท่านผู้เจริญชีวิตของข้าพเจ้าเป็นอย่างนี้แหละท่านจะว่าเป็นเรื่องเศร้าก็เศร้าจะว่าสุขหรือทุกข์ร้อนก็ดูเหมือนจะมีทุกรสทุกแบบสิ่งที่ข้าพเจ้าปรารถนาจะเรียนถามท่านผู้เจริญก็คือว่าข้าพเจ้าจะทำอย่างไรดีข้าพเจ้ายังไม่ได้ตกลงใจอย่างไรอย่างหนึ่งเลย หรือข้าพเจ้าจะสึกไปตามการเวลาอันสมควรอวุโสพระธรรมชาติกล่าวขึ้นก่อนอื่นข้าพเจ้าขอชมเชยในความเปิดเผยความจริงใจของท่านการเปิดเผยความจริงใจให้เพื่อนพรมจารีทราบ เป็นลักษณะดีอันหนึ่งของสมณะสมณะที่มีลักษณะปิดบังซ่อนเร้นเป็นสมณะที่ไม่ควรแก่การไว้วางใจผู้ที่เข้ามาสู่ธรรมวินัยนี้แล้วย่อมเป็นเหมือนพี่น้องซึ่งมีมารดาบิดาเดียวกันมีสิ่งใดก็ควรจะเปิดเผยบอกเล่ากันเหมือนพี่น้องปรับทุกข์ปรับสุขกันอุโสเรื่องที่ท่านจะศึกหรือควรจะทำอย่างไรอื่นนั้น ขอให้เวลายืดยาวออกไปอีกสักเล็กน้อยเห็นจะดีในเวลานี้ข้าพเจ้ายังมองไม่เห็นว่าควรจะให้คำแนะนำแก่ท่านอย่างใดข้าพเจ้าคิดว่าในกรณีของท่านนี้น่าจะลองปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องตัดสินอันหนึ่งที่ท่านได้เข้ามาบรรพชาอุปสมบทในธรรมวินัยอันบริสุทธิ์และประพฤติตนได้ยอย่างท่านนี้ก็นับว่าเป็นกุศลมากอยู่แล้ว สมัยหนึ่งพระพุทธองค์ทรงสแสดงธรรมแก่กูฏทรรันตพรามในเรื่องอานิสงของการบรรพชาอุปสมบทว่าการทำบุญกุศลที่ลงทุนแต่น้อยแต่กลับได้ผลมากคือการสละบ้านเรือนออกบวชการนี้มีผลมากกว่าการให้ทานทั่วไปกว่าการให้ทานอุทิศสง์ซึ่งจรมาจากจตุรทิศกว่าการถึงพระรัตนไต กว่าการรักษาศีลห้าแปลว่าในบุญกริยาเหล่านั้นอันให้ผลมากไต่ตามลำดับขึ้นมามาสิ้นสุดลงที่การออกบวชเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงกล่าวว่าการที่ท่านมาบวชในธรรมวินัยอันบริสุทธิ์และประพฤติตนได้อย่างท่านนี้ก็นับว่าเป็นกุศลมากอยู่แล้วท่านผู้เจริญชีวิตพรหมจรรย์ของข้าพเจ้ายังไม่แน่นอน ข้าพเจ้าอาจจะต้องเสียสละโลกอันบริสุทธิ์ลงไปสู่โลกอันไม่บริสุทธิ์อีกก็ได้แต่บัดนี้มีปัญหาข้อหนึ่งซึ่งผุดขึ้นมาในจิตใจของข้าพเจ้าขอท่านได้อาศัยความอนุเคราะห์ตอบด้วยคือข้าพเจ้ามีความสงสัยและปรารถนาจะทราบว่าด้วยเหตุมีประมาณเท่าใดและด้วยอาการอย่างไรพระภิกษุผู้ยังหนุ่มมีเกศายัางดำสนิท จึงสามารถประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์อยู่ได้ตลอดชีวิตอวุโสปัญหาของท่านนี้ดีมากเป็นปัญหาที่น่าสงสัยและน่าสนใจข้าพเจ้าขอยกข้อความที่พระมหาเถรโบราณเคยตอบมาแล้วมาเล่าให้ท่านฟังอีกและให้ถือเป็นคำตอบปัญหาของท่านไปในตัวสมัยหนึ่งพระปินโทนภารัตทวาช อาศัยพักอยู่ณโคสิตารามในเมืองโกสัมพีพระเจ้าอุเทนกษัตริย์แห่งเมืองนั้นเข้าไปหาท่านและถามปัญหาขึ้นว่าข้าแต่ท่านพารัตวาชะอะไรเล่าเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ภิกษุผู้ซึ่งยังหนุ่มมีเกสาดำถึงพร้อมด้วยวัยอันเจริญอย่างดำรงอยู่ในปฐมวัยไม่อาลัยผัวพันในกามประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์อยู่ได้ตลอดชีวิต ขอถวายพระพรมหาบพิษความข้อนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้เห็นได้ตรัสไว้แล้วว่าดูกนพิสุทธ์ทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงเข้าไปตั้งจิตไว้ในฐานะเหมือนมารดาในหญิงปูนมารดาเหมือนพี่สาวน้องสาวในหญิงปูนพี่สาวน้องสาวเหมือนทิดาในหญิงปูนทิดามหาบพิษ ด้วยเหตุนี้แหลภิกษุหนุ่มจึงประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ได้ตลอดชีวิตพระกุญเจ้าธรรมชาติของจิตนี้โลเลบางครั้งยังเกิดความพอใจกำหนัดได้แม้ในหญิงปูนมารดาในหญิงปูนพี่สาวน้องสาวและแม้ในหญิงปูนทิดาข้าแต่ท่านพารัตถวาชะมีเหตุมีปัจจัยอื่นอีกไหมที่เป็นเหตุให้ภิกษุหนุ่มประพฤติพรหมจรรย์ บริสุทธิ์บริบูรณ์อยู่ได้ตลอดชีวิตมหาบาพิษพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่าภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงพิจารณากายนี้ตั้งแต่พื้นเท้าขึ้นมาตั้งแต่ปลายผมลงไปซึ่งมีหนังหุ้มอยู่โดยรอบว่าเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆกล่าวคือผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก เยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับพังผืดไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่าน้ำดีน้ำเสลดน้ำเหลืองน้ำเลือดเหงื่อน้ำมันข้นน้ำตาน้ำมันเหลวน้ำลายน้ำมูกไขข้อมูดพระคุณเจ้า เรื่องที่ท่านกล่าวนั้นสำหรับภิกษุที่อบรมกายดีแล้วมีศีลสมาธิและปัญญาอันได้รับการอบรมดีแล้วก็ไม่เป็นการลำบากย่อมจะทำได้แต่สำหรับผู้ที่ไม่ได้รับการอบรมกายด้วดีมีศีลสมาธิและปัญญาอันยังไม่ได้รับการอบรมย่อมทำได้ยากคือในบางครั้งพยายามพิจารณาทำในใจว่าไม่งามไม่งาม แต่มันเห็นเป็นงามงามเสียเรื่อยไปท่านพารัทวาชะพูดเจริญมีเหตุปัจจัยอันอื่นอีกไหมที่ทำให้ภิกษุยังหนุ่มประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์อยู่ได้ตลอดชีวิตมหาบพิษพระบรมศาสดาตราัสไว้ว่าภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงสำรวมอินทรีย์อยู่เถิดคือเมื่อเห็นรูปด้วยตาฟังเสียงด้วยหู ดมกลิ่นด้วยจมูกลิ้มรสด้วยลิ้นถูกต้องสัมผัสด้วยกายและรู้เรื่องราวต่างๆด้วยใจก็อย่าได้ยึดถือทั้งส่วนย่อยและส่วนใหญ่อย่าให้มีความดีใจเสียใจรั่วไหลเข้าสู่จิตใจได้มหาบพิษอันนี้แหละเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ภิกษุซึ่งยังหนุ่มมีแกสาดำยังอยู่ในปฐมวัยสามารถประพฤติพรหมจรรย์ ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์อยู่ตลอดชีวิตได้ข้าแต่ท่านภารัตวาชะอัศัจจรย์หนออััจจัน์หนอสิ่งไม่เคยมีได้มีขึ้นแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ชอบแท้ข้อนี้เองเป็นเหตุให้พิกษุซึ่งยังหนุ่มสามารถประพฤติพรหมจรรย์อยู่ตลอดชีวิตได้ข้าแต่ท่านภารัตวาชะตัวข้าพเจ้าเองแลเมื่อใดเข้าสู่ภายในวัง ด้วยกายวาจาใจที่ยังมิได้ระมัดระวังมิได้คุ้มครองรักษาเมื่อน,นั้นความใคร่ก็ย่ำยีได้แต่ครั้งใดคุ้มครองรักษาสมรวมกายวาจาใจด้วยดีความใคร่ก็ย่ำยีจิตใจไม่ได้เลยข้าแต่ท่านพารัตวัชะช่างจำแจ้งดีเลือกเกินจำแจ้งดีแท้เหมือนหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางให้คนหลงทาง สองประทีปในที่มืดเพื่อให้คนที่มีจักษุมองเห็นรูปต่างๆข้าแต่ท่านพารัตวาชะข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นสารณะตลอดชีวิตอาวุโสพระธรรมชาติพยำ้ำนี่เป็นคำตอบสำหรับปัญหาของท่านส่วนอันตรายอันเป็นเหตุให้ภิกษุต้องเคลื่อนจากโรมจันนั้น ข้าพเจ้าหวังว่าท่านคงทราบและเข้าใจดีแล้ว